สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังคณาจันทรังสี รหัส ศูนย์สามสี่ กลุ่มสอง โปรแกรมวิชาสังคมศึกษา A นำเสนอปรัชญาอัตตานิยมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวทิติมาใจภักดี รหัส ศูนย์ศูนย์หก กลุ่ม สอง โปรแกรมวิชาสังคมศึกษาห้อง A นำเสนอปรัชญาสัจจวิทยานิยมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไอดาอิงค่ะ รหัส ศูนย์สามเจ็ด ค่ะ กลุ่ม สอง โปรแกรมวิชาสังคมศึกษา นำเสนอปรัชญาสารัตถนิยมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุษณีศรีเต็มรหัส ศูนย์สองสอง โปรแกรมวิชาสังคมศึกษา A กลุ่ม สอง นำเสนอ ปรัชญาพิพัฒนาการนิยมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอายุตารุษะค่ะ รหัส ห้าสอง อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามหก โปรแกรมวิชาสังคมศึกษา A ค่ะ นำเสนอปรัชญาสาขาปฏิรูปนิยมค่ะ
ขอบคุณค่ะ